เอาเฮ้ยเลโอปั๊มยังไงล่ะเนี่ยน้ำโดนผมเปียกไปหมดแล้วอุ้ยไม่ลงถาดเลยมั้งนะ
พี่ปอง พี่ปอง
รอบนี้น้ำตาลก็สลับมาเป็นคนช่วยคุมจังหวะให้ยายป๋อมแปมแทนเลยครับ
ต่อต่อต่ออย่าแผ่ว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 ต่อต่อต่อ
แม่ปั๊มได้ไวมากจริงๆครับเพิ่งจะเริ่มแต่น้ำเนี่ยก็ลดลงไปเยอะแล้วเหมือนกันเลยครับ
โอ้แป๊บได้ อันนั้นพี่กว่า
เนี่ยเจ้าหนูแคระมากับสายตาสุดมุ่งมั่น รอบนี้ก็ได้นั่งกันสบายๆเลยครับไม่เมื่อยขาเหมือนด่านแรกนะครับแต่หน้าผากเนี่ยจะต้องรับงานหนักหน่อยนะกดน้ำกันก็ระวังระวังด้วยเด้อ
ตบไปเลย
เอาอีกอันมาเผื่อเลยเอาอีกอันมาเผื่อเลย
ไม่ ไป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 อย่าหยุดอย่าแผ่วอย่าแผ่วยายสู้เลิศเลิศ
โทษโถด่านนี้ดูท่าว่าจะมีแค่เลโอนี่เลยครับที่ทุลักทุเลกว่าใครเขาเลยเลยครับผมก็ด้านมาเปียกปั๊มน้ำก็ไปหยดลงหน้าหมดแล้วเนี่ยโอ้ย และน้ำของทีมเอ็นลดลงมาจากครึ่งขวดแล้วล่ะครับแต่จะลงถาดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องมาเอาใจช่วยซะแล้วล่ะ
ไปยายนักสู้นักสู้เต็มถังแล้วจ้าไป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 ยายสู้สู้
เอาละสิครับเวลาจะหมดลงแล้วครับทั้งกันและยายป๋อมแปมต่างก็เร่งปั๊มหนีตายกันสุดๆเลยครับ
โดนใครตีหัวมาโดนใครตีหัวแตกมาป่ะ
เดี๋ยวขอบิดลงไปก่อนขอบิดลงไปหน่อย
มันไม่ได้ลงถังเลยลงผม ของเราดีมากเลยเห็นไหม
เดี๋ยวกันนะอันนี้คือโดนลงโทษแล้วเหรอ อันนี้คือโดนลงโทษแล้ว